สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วกับช่อง y Travel Farm นะครับมื้อนี้ก็ ก่อนอื่นนะครับที่จะไปเว้าเรื่อง อื่นก็ อ่าฝากเพื่อที่เขามารับชมรับฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ y Travel Farm เราด้วยนะครับ ที่สำคัญนะพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปดีๆจากช่อง y Travel Farm ของเรานะครับผม กะมื้อนี้กะบ่มีหยังหลายพี่น้องมาบอกกล่าวนะครับผม มื้อนี้นะครับ <laughs> เมื่อย เมื่อยมาแบบต้องขอโทษนะครับมาแบบสภาพเซ่อๆจังหน่อยนึงเนื่องจากว่า มื้อนี้วันหยุดนะครับกับ มื้อเช้านะครับได้ไปขุดหลุมนะครับตอนแรกแพนนะครับตอนแรกแพนว่าสิเอาแหนแดงไปขยายอยู่ฟาร์มนะครับจะเอาไปลงสระนะครับ บัดที่นี่ไปเบิ่งสระแล้วนะครับ ไม่น่าจะลงได้เนื่องจากว่าสระ ถ้าเจอหน้าแล้งน้ำจะหมดนะครับนี่ก็เลยเปลี่ยนแผนนะครับ นี่ต้องขุด ขุดอ่า ขุดบ่อเล็กๆนะครับผมก็เอาพลาสติกไปร่องเพื่อขยายนะครับอย่างที่ผมลงคลิปไปที่พี่น้องเบิ่งนะครับผม ไปที่ดินกับแก่นกันแน่นครับผมพี่น้องขุดยากก็เลยได้บ่อขนาด เมตรคูณสามนะครับหนึ่งเมตรคูณสามเมตรนะครับก็เลยได้บ่อเล็กๆมานะครับผมก็เดี๋ยวมื้ออาทิตย์หน้าก็จะไปขยายออกอีกนะครับเพราะว่าแหนแดงต้อง ต้องใส่ในปริมาณที่หลายเพราะว่าไก่กิน ได้ตั้งแต่อายุสองอาทิตย์ขึ้นไปนะครับไก่เล็กก็สามารถกินได้มันก็เลยต้องใส่ในปริมาณที่หลายเพราะว่าเราต้องพยายามเฮ็ดให้ เพียงพอกับความต้องการ ของไก่ที่อยู่ในฟาร์มนะครับผมส่วนหญ้าหวานอิสราเอลก็จะ อ่าเอานำมาใช้ในเรื่องของอาหารลดต้นทุนเหมือนกันนะครับก็แต่ว่าก็สิใส่ ในช่วง ไก่ที่มีสองเดือนขึ้นไปนะครับแล้วส่วนหญ้าแหนแดงเราก็สิเอามาใส่ ผสมกันนะครับผม พอเสร็จนะครับเสร็จเฮ็ดแล้วเสร็จประมาณบ่ายโมงนะครับผมบ่ายโมงเกือบบ่ายสองนะครับผมก็เลยวิ่งเข้าในเมืองอีกนะครับเพื่อที่จะไปรับสมุนไพรไก่นะครับจาก อยู่ตลาดรังสีนานะครับอยู่ในเมืองนะครับเพื่อที่จะมากรอกส่งลูกค้าพรุ่งนี้นะครับผมมื้อนี้มาสามสิบโลไปรับมาสามสิบโลออเดอร์ยังเหลืออยู่สิบโลนะครับสำหรับรอบส่งวันพรุ่งนี้นะครับ รอบส่งวันพรุ่งนี้ออเดอร์ยังเหลืออยู่สิบโลนะครับผู้ใดที่สนใจ จะอยากได้สมุนไพรไก่ก็ รีบทักขันเข้ามานะครับที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับที่ ไอ ดี ไลน์ เน้นย้ำว่าให้ทัก ไอ ดี ไลน์ เข้ามานะครับผมเพื่อที่จะได้คุยกันนะครับแล้วก็จะได้ส่งหลักฐานการโอนเงินอย่างต่างๆนะครับมันจะง่ายแล้วก็สะดวกนะครับผม ถ้าผู้ใดสนใจให้รีบทักเข้ามานะครับ เพราะว่า อรอบส่งวันพรุ่งนี้เหลืออยู่แค่สิบโลนะครับ เราก็จะไปส่งอีก ก็คือปลายอาทิตย์นะครับผมเพราะว่าอาทิตย์นี้ผมจะยังยากหนุ่มจักหน่อยนะครับผม แล้วก็ มื้ออื่นก็สินะครับมากับว่ามีอย่างหลายมาแจ้งพี่น้องนะครับ ผู้ใดที่สนใจสมุนไพรไก่นะครับ ก็รีบทักกันเข้ามานะครับ มีรอบส่งวันพรุ่งนี้เหลืออยู่สิบโลนะครับผม แหนแดงนะครับ เดี๋ยวจะเอาขึ้น ส่งอีกวันที่สิบวันเสาร์หน้านะครับผมวันเสาร์หน้าแล้วก็ท่อนพันหญ้าหวานผู้ใดสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ เน้นย้ำว่าติดต่อกันเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า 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 แปด สอง หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด นะครับ ไอ ดี ไลน์ ที ยู เอ็ม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สาม หก หก แปด ห้า ห้า นะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ตรงคอมเมนต์นะครับ พี่น้องจะปักหมุดผู้ใดที่สนใจก็รีบทักกันเข้ามานะครับ ผมสำหรับมื้อนี้บ่มีอย่างไรนะครับ มาแจ้งข่าวพี่น้องซื้อสำหรับมื้อนี้ไปกันแล้วครับผมสวัสดีครับ